เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้น ร่วมนำเสนอโดยบุญมาพันดวงพร้อมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีโทรศัพท์สั่งสินค้าได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 ครับ สามเณรโตปราบจระเข้ยักษ์เมืองชัยนาทครับ วันนี้ตากล้องบ้องตื้นจะขอหยิบยื่นตำนานมหัศจรรย์ของท่านขลัวโตหรือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังมาเล่าให้ฟังกันนะครับ อย่านะครับกรุณาอย่าได้เบื่อกันซะก่อนเพราะเรื่องที่ผมกำลังจะนำมาเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หาดูหาฟังกันยากเหลือเกินนะครับ มันเป็นเรื่องราวของอดีตสมัยที่ท่านขลัวโตท่านยังเป็นเด็กเป็นสามเณรตัวเล็กๆแต่ท่านก็มีวิทยาคมเข้มขลังตั้งแต่เล็กเลยนะครับสามารถสยบจระเข้ที่ดุร้ายในบึงที่ดารดาษไปด้วยฝูงจระเข้ใหญ่น้อยของเมืองชัยนาท และชาวบ้านต่างก็กลัวกันทุกครัวเรือนนะครับ มามาฟังกัน ครับสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านบรรพชาเป็นสามเณรในยุคสมัยขององค์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละครับ ผ่านมาเป็นร้อยปีแล้ว เวลานั้นสามเณรโตได้บวชเป็นสามเณรได้เพียงสามพรรษานะครับ อายุของท่านช่วงนั้นก็ราวๆสักสิบปีเศษๆสิบกว่าปีนะครับ ท่านตั้งใจเล่าเรียนพระคัมภีร์มูลกระจายไตรปิฎกต่างๆตลอดจนพระคาถาอาคมมากมายจนเริ่มแตกฉานเกินวัย เหตุด้วยว่าท่านเป็นคนหัวดีแล้วก็มีพรสวรรค์มากกว่าคนอื่นๆในวัยเดียวกันก็จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาต่อญาติโยมหนุ่มสาวคนแก่คนเฒ่า และท่านก็ยังสามารถเทศสวดพระคาถาสั่งสอนญาติโยมในบทสวดยาวๆได้อย่างแคล่วคล่องไม่ติดขัดนะครับ อยู่มาท่านเกิดนึกยังไงไม่ทราบได้ครับนึกอยากจะออกไปศึกษาหาวิชาความรู้เพิ่มเติมในต่างจังหวัดดูบ้างอาจจะมีพระอาจารย์เก่งๆอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ สามเณรโตก็จึงได้เข้าไปกราบขออนุญาตจากพระครูผู้เป็นพระอาจารย์ ท่านผู้นั้นก็คือ องค์สมเด็จพระสังฆราชสุขแห่งวัดมหาธาตุในยุคนั้นนั่นเองนะครับ อืมมีอะไรพ่อเณร วันนี้มีเรื่องอะไรหรือ ขึ้นมาหาฉันแต่หัววันเชียวนะ สามเณรโตก็จึงพนมมือไหว้พระครูและก็ตอบว่า พระอาจารย์ขอรับ กระผมอยากจะมาขอกราบลาท่านสักปี เพื่อออกไปศึกษาหาวิชาความรู้เพิ่มเติมในต่างจังหวัดขอรับ จะเอาอย่างนั้นหรือ เอาเอาดีดี อยากไขว่คว้าหาวิชาความรู้ก็ดีฉันอนุญาตอนุญาต ว่าแต่พ่อเณรเหอะอยากจะไปเรียนอะไรล่ะ เรียนพระปริยัติครับ เรียนพระปริยัติหรือ อืมอืม ต้องไปเรียนกับพระครูสวัสดิ์ ตอนนี้ท่านอยู่ที่เมืองชัยนาทนนท์ ท่านเป็นคนเก็บพระคัมภีร์เอาไว้ เดี๋ยวฉันจะส่งข่าวไปบอกล่วงหน้าให้นะ เมื่อสามเณรโตได้ยินก็สุดแสนจะดีใจครับยกมือไหว้ก้มกราบขอลา แต่ก่อนจะก้าวเท้าลงจากกุฏิของท่านพระครู พระครูสมเด็จพระสังฆราชสุขก็ได้เอ่ยเตือนขึ้นว่า เมืองชัยนาทที่เณรจะไปนั้น มีจระเข้ชุกชุมมากนะ ได้ข่าวว่า มันลากเอาคนบนเรือไปกินออกบ่อยๆก็ให้เณรระวังระวังเอาไว้บ้างก็แล้วกัน สามเณรได้ยินก็น้อมรับคำเตือนอย่างนอบน้อมครับ วันต่อมาสามเณรโตได้เดินทางไปที่บ้านหาคุณแม่และคุณตาของท่านซึ่งคุณตาของท่านก็คือคุณตาผลนะครับ บังเอิญคุณตาผลคุณตาของสามเณรเนี่ยมีเรือเก่าๆอยู่ลำหนึ่ง ท่านก็ได้ไปขอร้องให้คุณตาพาไปเมืองชัยนาท พวกท่านเดินทางไปโดยทางเรือนะครับ มีคุณตาผลผู้เป็นตาแล้วก็มีคนเรือคนแจวเรือแล้วก็ผู้ติดตามอีกหนึ่งคนนะครับ พอรุ่งเช้าวันต่อมาสามเณรก็ได้ไปฉันเช้า ที่บ้านคุณแม่คุณตาและก็กราบลานางมุดมารดาซึ่งก็อยู่กับคุณตานั่นแหละครับ จากนั้นสามเณรโตตาผลคนเรือและก็คนติดตามสี่ชีวิตก็พากันลงเรือล่อง เดินทางไป โดยใช้เส้นทางอาศัยแนวลำน้ำเจ้าพระยา แจวขึ้นเหนือผ่านเมืองปทุมอยุธยาสิงห์บุรีโดยอาศัยพักนอนกันอยู่บนเรือนั่นแหละครับ ใช้เวลาก็ร่วมๆจะสามวันกว่า พอตกค่ำมืดลงก็ล่วงเข้าสู่อาณาเขตของเมืองชัยนาทล่ะครับ แต่มันก็ปาเข้าไปร่วมจะสี่ห้าทุ่มแล้วครับ มันดึกมากเกินไปก็จึงต้องหาที่จอดเรือผูกไว้ คิดว่ารุ่งเช้าพวกเขาถึงจะขึ้นไปกราบท่านพระครูที่วัด จากนั้นสามเณรโตคุณตาผล คนแจวเรือและก็คนติดตาม สี่ชีวิตก็ได้พากันหลับนอนกันอยู่บนเรือด้วยความอ่อนเพลีย ช่วงเวลาของค่ำคืนคืนนั้นมันผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ รุ่งเช้าพระอาทิตย์ก็เริ่มจะสาดแสงบอกเวลาว่าสว่างแล้วนะ ประชาชนพลเมืองชาวชัยนาทริมฝั่งคลองแม่น้ำนั้นต่างก็ตื่นขึ้นหุงหาข้าวปลาหาอาหาร พวกหนุ่มๆสาวๆคนแก่คนเฒ่าลูกเล็กเด็กแดงต่างก็ถือขันหาบคุกันไปที่ท่าน้ำเตรียมจะอาบน้ำริมคลองกันซึ่งวิถีชีวิตแบบนี้มันก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบดั้งเดิมตามชนบทสมัยก่อนล่ะครับท่าน แต่เช้าวันนี้ พวกชาวบ้านบริเวณนั้นเกิดแปลกใจกันนิดหน่อยครับ ที่เอ๊ะวันนี้มันมีเรือไม่คุ้นตามาจอดผูกไว้ที่ท้ายคุ้งอยู่บริเวณแถวๆใกล้ๆกับดงผักตบชวาล่ะครับ มองเข้าไปในเรือ พวกเขาก็เห็นว่าเหมือนจะมีเณรและผู้คนอีกสามสี่คนนอนอยู่ในประทุนไม้ไผ่ พวกเขาคิดว่า คนบนเรือคงจะเดินทางมาไกลจึงอ่อนเพลียพากันหลับไหลหลับลึกจนเช้าแล้วพวกเขาก็ยังไม่ตื่นกันเลยครับ ยังไม่ทันไรครับชาวบ้านที่มาอาบน้ำก็เริ่มสังเกตเห็นว่าที่บริเวณแนวผักตบที่ไม่ไกลจากเรือเท่าไหร่นักมีฟองอากาศผุดปุดปุดปุดขึ้น และฟองนั้นมันก็ค่อยๆขยับ ขยับเรื่อยๆขยับใกล้เรือเข้าไปใกล้เข้าไป พอมองดูชัดๆก็เห็นแผ่นหลังแวบๆๆๆว่าใช่แล้วมันก็คือจระเข้ มันว่ายตรงดิ่งไปหัวเรือซึ่งมีคนแจวเรือนอนหลับเอกเขนกอยู่ จระเข้มันใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไป เตรียมที่จะขึ้นงับขาของคนแจวเรืออยู่แล้ว อยู่ๆเด็กหญิงที่กำลังเอาขันตักน้ำที่บันไดท่าน้ำมองไปเห็นก่อนครับก็เลยชี้ให้แม่ดูแม่จ๋าแม่จ๋านั่นนั่นจระเข้จระเข้แม่ พอแม่เด็กและพวกชาวบ้านเหล่านั้นได้ยินบอกว่าจระเข้จระเข้ทุกคนต่างก็ตกใจครับพากันรีบขึ้นฝั่งชักบันไดขึ้นแทบไม่ทันปากแต่ละคนก็ช่วยกันตะโกนบอกพวกที่หลับอยู่บนเรือเพราะช่วงนั้นจระเข้ตัวเขื่องมันโผล่หัวขึ้นมาแล้วและก็กำลังจะกระโจนงับขาของคนแจวเรืออยู่แล้วพวกชาวบ้านต่างก็ตะโกนบอกคนบนเรือด้วยเสียงอันดังตื่นตื่นไอ้เข้ไอ้เข้มันมามันจะกินมันจะล่มเรือแล้วตื่นแล้วแล้วตื่นคนบนเรือได้ยินเสียงเอะอะโวยวายตกใจตื่นครับ คนติดตามคนหนึ่งตื่นขึ้นมาก่อนเห็นว่าจระเข้กำลังจะงับขาของคนแจวเรือลูกพี่ของตนเองอยู่เขาจึงรีบกระชากลูกพี่ถอยคืนหลบไปแล้วก็ได้ยินเสียงของปากจระเข้มันงับอากาศดังกึบกึบสองครั้ง แต่ดูเหมือนว่าจระเข้ยักษ์ตัวนั้นมันคงจะหิวมากครับ มันไม่ละความพยายามมันฟาดหางอันใหญ่โตของมันฟาดไปที่ลำเรือแล้วก็มุดหัวลงไปพุ่งชนดันท้องเรือหวังว่าจะล่มเรือจนทุกคนตกใจมาก เรือเริ่มโคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลง นี่ถ้าจระเข้มันคว่ำเรือได้สำเร็จเห็นที่ทุกคนบนเรือต้องตกต้องกลายเป็นเหยื่อของมันอย่างแน่ๆทีเดียวเชียวล่ะครับ ตาผล นึกเป็นห่วงสามเณรน้อยผู้เป็นหลานเลยรีบตะโกนบอกสามเณรแต่สามเณรโตนั้นท่านตื่นอยู่แล้วและก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งนานแล้ว แต่แทนที่ท่านจะตกใจกลัวจระเข้ ท่านก็กลับบอกกับตาผลคุณตาว่า ตา ใจเย็นๆไว้ตาจ๋า อาจารย์ฉันเตือนมาแล้ว และต่อมา ตัวของสามเณรโตท่านก็ค่อยๆลุกขึ้นเดินออกมายืนอยู่ที่หัวเรือ เมื่อท่านเห็นฟองอากาศน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมพรึบๆก็จึงรู้ว่าจระเข้ไม่ลดละในการโจมตีเรือ ท่านก็จึงได้นั่งลงขัดสมาธิที่ตรงหัวเรือตรงนั้นทันที จากนั้นสามเณรโตก็ภาวนาพระคาถาอะไรบางอย่างพึมพำพึมพำอยู่ในลำคอ จระเข้ใหญ่ที่กำลังมีอาการโกรธเกรี้ยวก็ค่อยๆมีอาการอ่อนลง อ่อนลง อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด มันลอยตัวอ้าปากค้างขยับปากไม่ได้ มุดน้ำก็มุดไม่ลงจมไม่ลง มันได้แต่ลอยคอตัวแข็งทื่อหางชี้ฟ้าราวกับกลายเป็นหินไปแล้ว มันเวียนวนอยู่รอบๆเรือไม่ไปไหน ชาวบ้านทุกคนที่อยู่บนฝั่งต่างก็งงครับตาผลและคนที่อยู่บนเรือต่างก็งงไปตามๆกันครับ จากนั้นสามเณรน้อยก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้งบนหัวเรือ พลางก็เอื้อมมือลงไปหยิบเอาของบางอย่างในย่ามแล้วก็โยนลงไปในน้ำพลางเอ่ยเบาๆว่า ไปได้แล้วนะ อย่าได้มารบกวนรังควานคนอื่นเขาอีกเลย เท่านั้นเองครับ ทุกคนก็เห็นว่าเจ้าจระเข้ที่กำลังอ้าปากตัวแข็งจนเป็นหินจมไม่ลงนั้น มันก็ค่อยๆคืนสภาพเป็นปกติ และมันก็มุดน้ำดำดิ่งหายไป ภาพมหัศจรรย์ที่ชาวบ้านริมคลองเมืองชัยนาทเห็นในครั้งนั้น ก็ทำให้ทุกคนต่างก็เลื่อมใสยกมือไหว้สามเณรสาธุสาธุกันทั่วทั่ว สามเณรน้อยสามารถปราบพยศจระเข้ยักษ์ที่เมืองชัยนาทลงได้ นี่คือบันทึกของท่านมหาอำมาตย์พญาทิพโกษาหรือสอนโลหนันครับท่านสวัสดี ก่อนจากกัน กรุณาช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเพลงดีๆจากผมแอด Kong Bong Channel ครับท่านสวัสดี